สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ ฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ทางรายการของเราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากนะครับ สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ตัวที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเซาแธมป์ตันเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะครับผมทางด้านเจ้าบ้านผลงานในลีกสี่นัดหลังยังไม่ชนะใครเลยแพ้ไปถึงสามส่วนความพร้อมทีมจะขาดแค่วาเลนติโน ลิฟฟามินโตคาดว่าวันนี้จะส่งชุดหลักหน้าเดิมๆลงในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ประตูส่งเฟชเชอร์ฟอสเตอร์แผงแนวรับคาดว่าจะใช้งานไคบ็อกเกอร์ปีเตอร์ แยนเบนาเล็กไลยันโก โรแมงแปโร แดนกลางคาดว่าจะใช้งานเจมส์วอร์ดเพา ออริโอ โรเมลู โมฮัมเหม็ด เอลยูนุซี่ อิบบาฮิมา ไดอัลโล แนวลุกส่งนาธานเลดมอน สจวตอาร์มสตรอง และเชียดัม ส่วนความพร้อมด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลเพิ่งได้แชมป์ เอฟ เอ คัพมา แต่ต้องเล่นเต็มเวลาไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก่อนดวลจุดโทษชนะเชลซีมาได้ และยังต้องเสียนักเตะตัวหลักถึงสองรายอย่างเวอร์จิล ฟานไดและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์รวมถึงฟาบินโญที่เจ็บในนัดก่อนอยู่แล้ว นัดนี้กุนซือเจเกนคล็อปเตรียม rotation หลายตำแหน่งเพื่อความสด การจัดทัพคาดจะเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ประตูส่ง อลิซงเบเกอร์ แผงแนวรับคาดว่าจะใช้งานเทนอาโน โจเอลมาติป อิบราฮิมาโกนาเต้ ทีมิคาร์แดนกลางคาดว่าจะส่ง นาบีเกตา จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เคอร์ติสโจน แนวลุกส่งหลุยส์ดีอาร์ต โรเบโตเฟมิโน เดียโกโชตา สำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับผมลิเวอร์พูลที่เล่นนัดกลางสัปดาห์มาเต็มเวลาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ตอนนี้สภาพร่างกายนักเตะล้าเต็มที อย่างในนัดล่าสุดก็เสียนักเตะตัวหลักถึงสองรายจากอาการบาดเจ็บ วันนี้อาจจำเป็นต้อง rotation นักเตะบางตำแหน่ง Head to Head เวลาเจอกันของสองทีมนี้ในบ้านเซาแธมป์ตัน เป็นลิเวอร์พูลชนะไปสาม เซาแธมป์ตันชนะสอง นัดนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องชนะเพื่อที่จะมีลุ้นในนัดสุดท้าย นัดนี้ลิเวอร์พูลคงเน้นที่ผลสกอร์ ไม่เน้นโหมบุกหนักมาก เพื่อรักษาสภาพร่างกายนักเตะ อันดับตารางคะแนนของเซาแธมป์ตันก็ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วง วันนี้ได้เล่นในบ้าน ขอแค่เสมอหรือไม่แพ้เยอะเกินไป เพื่อประคองไม่ให้ไปอยู่ในอันดับที่แย่กว่านี้ เรทราคาเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่หนึ่งช่วงตัวนิดๆ ขอเลือกเชียร์กับฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าครับ มีโอกาสแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกสูง ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ